รีวิว 2 โรงแรม Universal ปักกิ่งรีสอร์ทยังไงสะดวกแบบไหนได้สิทธิ์อะไรเราไปดูกัน
ดี
ที่แรกนะ
กัน
The Universal Studio Grand Hotel โรงแรมที่ทำเลดีที่สุด
เป็น อยู่ตรงประตูทางเข้าปาร์คไปเลยจ้า
ภายในโรงแรมก็คือน่ารักมากมีมุมนั่งเล่นถ่ายรูปชิลๆกันได้ไฮไลท์ก็จะเป็นห้องพักธีมมินเนี่ยนที่มีลวดลาย
มี ไที่
character มินเนี่ยนตัวป่วนอยู่เต็มไปหมดของใช้ในห้องก็คือน่ารักสดใสใจฟูมากแฟนๆมินเนี่ยนห้ามพลาดเลยนะห้องนี้ว่าจะเป็นธีมนี้กังฟูแพนด้าตกแต่งออกมาที่น่าตื่นตาตื่นใจสุดๆราวกับว่าเราได้ผจญภัยไปกับโปแพนด้าสุดน่ารักยังไงอย่างนั้นเลยจะเป็นห้องแบบธรรมดาเขาก็มีนะเพื่อนๆดูโซนห้องอาหารตกแต่งตามธีมเทศกาลน่ารักน่าทานไม่ไหวและระหว่างที่เราทานข้าวนะ
ของ แฟน ดู เขา รัก แผ่น หรือ และ เขา นะ และ
ก็จะมีเหล่า character ตัวละครมาทักทายให้เราได้ถ่ายรูปความประทับใจกันไปแบบนี้ได้เลยต่อกันที่อีกหนึ่งโรงแรมนัวรีสอร์ทโฮเทลโรงแรมสุดหรูเดินไปสวนสนุกได้ภายใน
ออก เก็บ มา ลง
5 นาทีตกแต่งสไตล์จีนโมเดิร์นสิ่งอำนวยความสะดวกคือครบครันสุดๆภายในห้องก็คือกว้างมากตอบโจทย์ทุกสไตล์เพราะเขามีห้องให้เลือกมากมายถึง
ตก สิ่ง สุด ตอบ
6 แบบสายพักผ่อนฮิวใจ
ใส่
feel luxu พี่กับหนูแนะนำที่นี่เลยสองโรงแรมนี้ทำเลอยู่ใกล้กันมากอะเพื่อนๆดูห้องอาหารที่นี่ก็คือไม่น้อยหน้ามาในธีมเทศกาลเหมือนกันเลยจ้า
สอง ห้อง
ทั้งสองโรงแรมคือเพื่อนๆสามารถใช้สิทธิ์ Early Access เข้าสวนสนุกก่อนเวลาเปิดได้
เข้า
1 ชั่วโมงคือคนโล่งๆถ่ายรูปได้สวยแบบนี้เลยจ้าหรือจะไปเล่นเครื่องเล่นกันตั้งแต่เช้าก็ได้นะ
ก็
คนน้อยแทบไม่ต้องรอเลยก็ยังได้รับส่วนลดสิทธิพิเศษอื่นๆ
และ
ตามช่วงโปรโมชั่นของสวนสนุกแนะนำทั้งสองโรงแรมเนี่ยสามารถจองจาก
แน
Klook ได้เลยง่ายแล้วก็สะดวกสบายแถมราคาก็ยังน่ารักด้วยนะก่อนจ่ายอย่าลืมกรอกโค้ด Hold Hands Journey Klook รับส่วนลดสูงสุดถึง
ง่าย นะ โฮ
300 บาทกันไปเลยจ้าฝากติดตามรีวิวของเรา
จ้า
Hold Hands Journey กันด้วยนะเพื่อนๆ บ๊ายบาย